การแสดงแผนภาพดวงในจาน สามร้อยหกสิบ องศานะ ถัดไปซึ่งน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือมาที่เมนู แต่งจาน ก็หน้าสองนะ ใน ช่วงล่างของหน้าจอตัวเลือกนี้นะครับ จะมีคำว่า สเกลเวลา สแลช วันที่ตามปัจจัย วงเล็บเฉพาะจาน สามร้อยหกสิบ องศา แบบวงดวง R หรือ อาร์ ที หรือ อาร์ วี ที หรือ T นะครับ ก็คือใช้ได้กับแบบที่เลือกตามนี้เท่านั้น วงดวงเนี่ยก็มาที่เมนูแผนภาพแล้วก็ดูตามนี้นะครับ วงดวง R อาร์ ที อาร์ วี ที อาร์ วี แล้วก็ อาร์ วี ที อาร์ วี หนึ่ง วี สอง T R วี หนึ่ง วี สอง อาร์ พี ที อาร์ พี วี ที แล้วก็ T เนี่ย ถ้าเรามาดูที่แต่งจานหน้าสองก็จะเห็นว่า R จำไว้นะ R อาร์ ที อาร์ วี ที และ T ก็คือตัวเลือก ในตรงนี้ R อาร์ ที อาร์ วี ที และ T สี่ตัวเลือกนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะใช้ได้กับ การแสดงสเกลเวลา ผมขอเลือกเป็นแบบพื้นฐานก่อน มาที่ R เฉยๆนะฮะ จะได้เรียบง่าย ก็มาที่แต่งจานครับ นะที่หน้าสองนะครับ คำว่าสเกลเวลาและวันที่นี้ก็เพราะว่า อาทิตย์เนี่ยเป็นตัวที่โคจรวันละประมาณหนึ่งองศางั้นสเกลเวลามันก็คือ หนึ่งวัน จันทร์เนี่ยโคจรวันละประมาณ สิบสององศา สเกลเวลามันก็คือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็คือสองชั่วโมงต่อหนึ่งองศา ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่งองศา มันก็เลยถูกนำมาใช้เป็นสเกลเวลา เมริเดียนตัว M ถัดไปโคจรประมาณ สี่นาทีต่อหนึ่งองศา หรือหนึ่งวันเนี่ยครบรอบวงกลมของ ราศีจักรพอดี ก็เลยถูกนำมากำหนดเป็น นาทีหรือสัก สี่ห้า นาทีนะครับ โอเค มาดูตัวเลือกแรกครับ ถ้าเราแสดงอาทิตย์นะ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะมีบอกว่า ที่ขอบนอกเป็นสีเหลืองเข้มเลยนะ ว่าว่าอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง ใดในวันที่เท่าไหร่นะครับในที่นี้จะเห็นว่าเขียนว่า ขอบขวาสุดนี่เขียนว่าเขียนว่า ยี่สิบสามทับสิบสอง ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง อาทิตย์จะอยู่นี้นะครับ จากขวาสุดขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือบอกว่าอาทิตย์ย้ายราศีเมื่อไหร่นั่นเองนะอันนี้มันจะแสดงแบบนี้ก็ต่อเมื่อเราติ๊ก ราศีตรงนี้ไว้ด้วยนะแต่ถ้าเราเอาราศีออกนะอันนี้ราศีเข้าเอาราศีออกนะ มันจะบอกทุกสิบวันนะครับทุกสิบวันก็คือจะเห็นว่าทางขวาเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบทับสิบสอง นะครับถัดไปก็เป็น สามสิบเอ็ดทับสิบสอง แล้วก็ต่อด้วย หนึ่งทับหนึ่ง แล้วก็ สิบทับหนึ่ง ยี่สิบทับหนึ่ง สามสิบทับหนึ่ง ไปเรื่อยๆ นะก็ทุกทุกทุกประมาณ สิบวันยกเว้นว่าเดือนเช่นเดือนกุมภามียี่สิบแปดวันมันก็จะบอกเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภานั้นวันรุ่งขึ้นก็เป็นหนึ่งมีนาแล้วก็บอกวันที่สิบมีนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ไปบอกสามสิบ ยี่สิบมีนาสามสิบมีนานะเศษสามสิบเอ็ดก็ก็ไม่เอาก็ เป็นทุกรอบสิบวันยกเว้นรอยต่อระหว่างปีนะก็จะมาบอกวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองแทนที่จะเป็นสามสิบเดือนสิบสองแล้วก็บอกว่าหนึ่งทับหนึ่งก็คือ หนึ่งมกราของปี นะ ก็คือเป็นรอยต่อของปีก็จะบอกละเอียดนิดนึงนะครับ